พืชสวนดีชัวร์ต้องปุ๋ยตรากระต่าย ชัวร์เด๊ะเด๊ะ
ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประสบนิกรชาวไทย คือพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ สำนักงานกศนจัดกิจกรรมตามโครงการจิตอาสากศน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการมีจิตสาธารณะ ให้แก่บุคลากรและเจ้าหน้าที่ในสังกัด ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และขยายผลจัดประกวดผู้นำชุมชนจิตอาสาดีเด่น รวมไปถึงชุมชนจิตอาสาดีเด่น ที่น้อมนำเอาโครงการจิตอาสาไปปฏิบัติจนนำความสุขกลับเข้าสู่ชุมชน และจัดประกวดขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ในรูปแบบออนไลน์ ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข จนได้ทีมชนะเลิศทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย
เราก็จะมอบรางวัลให้กับทุกท่านเพื่อเป็นเกียรติยศทุกท่านครับที่เข้าประกวดล้วนมีความรู้ความสามารถขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมทำกิจกรรมครั้งนี้ด้วยกันอย่างดีเยี่ยม
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า เจ็ดสิบ ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ถ้าเป็นเมนูโปรดคนไทย ยังไงก็เป๊ปซี่ อร่อยซ่ากับเป๊ปซี่ คู่ซี้อาหารไทย
ไม่ว่าจะนอกกองหรือในกอง ยาตรีนิสิงเหสูตรสามหมอมี เขามีมานานแล้วค่ะ ยาตรีนิสิงเหสูตรสามช่วยให้มดลูกเข้าอู่แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ผลิตโดยบริษัทหมอมีจำกัด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ช่วงเวลาแบบนี้ พวกเรายิ่งอยากมีอะไรให้คุณ คุณนั่นแหละครับ
คุณ คุณ และคุณ
ไม่ Dutch Mill Plus
เข้มข้นขึ้น อร่อย สดชื่น พร้อมสองรสใหม่ มีโปรไบโอติกและวิตามินซีสูง
Dutch Mill Plus Plus ประโยชน์ได้ทุกวัน ลองเลย
เลดิต
อร่อยเต็มคำ มันฝรั่งแท้รสชาติโดนใจทุกซอง ใหม่เลรส spicy Korean ราเมง อร่อยซีดสไตล์เกาหลี เลชวนฟิน กินเที่ยวทิพย์
การเสียฟันและปัญหาสุขภาพเหงือกมักเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน ผมแนะนำยาสีฟัน Sensodyne Sensitivity and Gum ใหม่ที่ช่วยลดการเสียฟัน และช่วยทำให้สุขภาพเหงือกดีขึ้นจริง
ว้าว กาแฟเขาช่อง three in one สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเค เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
อาเต้ แล้วเปลี่ยนของใช้เต็มบ้านเลย หมดไปเท่าไหร่น่ะ
นู่นดิแม่
ไม่เหลือไว้ลูกเลย โอ๊ยจะไปรอ ออกมา
อาม่าที่พ่อเปลี่ยนไม่ใช่แค่ประหยัดไฟ แต่ยังช่วยทำให้อากาศดีด้วยนะม่า
เปลี่ยนตัวเองเพื่อให้โลกใบนี้ดีขึ้น แล้วก็เปลี่ยนไปใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากเบอร์ ห้า เพื่อลมหายใจที่ดีของคนรุ่นต่อไป
เยี่ยมเลย
โรคร้ายมารุมกลางดึกทำยังไงดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยงั้นไปที่นี่สิอืม ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา เปิดกลางคืนเหมือนกลางวันเลย ไม่ว่าจะมาตอนไหน สุขภาพของคุณมั่นใจได้ ไม่ต้องรอถึงเช้า โรงพยาบาลเจ้าพระยา
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ หน้ากากอนามัยคุณภาพสูงมาตรฐานญี่ปุ่น มินิแบร์มิซูมิ สินค้าขายดีใน Shopee และ Lazada Shopee แอปช้อปปิ้งออนไลน์ Love Shopping โหลด Shopee
พาคุณผู้ชมไปดูที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยนะครับ เพราะว่าวันดีคืนดีชาวบ้านแห่กันไป เอาดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็แป้งติดมือไปด้วย เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้มีต้นมะพร้าวนะครับคุณผู้ชมเกิดมา แล้วเจ้าของบอกว่าแตกใบลักษณะคล้ายกับงวงช้างครับ
เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเนาะ
เออเนี่ยเนี่ยดูมันออกมาเป็นแบบนี้ นี่ชาวบ้านถือลูกมะพร้าวธูปเทียนน้ำหวานครับแล้วก็มาที่บ้านเลขที่หนึ่งสามสี่หมู่สิบห้า